อุ้ยอุ้ยมันโอ้โหจริง มันอยู่กับเราเนี่ย
โอ้ my god ไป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 
โอ้โหเราซ่อนไม่ทันแล้วอ่ะ อุ้ยอุ้ยMANOI
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ
เปิดเลย
วันนี้ก็ จะมาเล่นเกม Phasmophobia ซึ่งในครั้งนี้ต้องมากับ เด็กหนึ่งคน <laughs> เด็ก
เด็กเออ
นี่คือคุณแจงอะไรเนี่ย
โอเค
แล้วอะ
กุญแจบ้าน
อ๋อ
เดี๋ยวเราเข้าไปเปิดในบ้านแล้วกันMANOI
เขาเปิดรถเลยนะ เปิดให้ฉันออกมา
เสียงมันรบกวน
โอ้ บ้านหลังนี้
ก็เก็บไว้ในตู้
เขาไปเปิดบ้านก่อน
หน้าห้องเจซับอ่ะ
เดี๋ยวเปิดกล้องมาหน่อย เนี่ยกดที่ซ้ายเปิดเนี่ย บั๊ก
เปิดได้ละ
เดี๋ยวเราเปิดทุกอย่างไว้ก่อนเผื่อMANOIแบบ เผื่อเราหลุดอีกแล้วMANOIเข้าไม่ได้
เดี๋ยวขอเรากดคลิกซ้ายดิทำไมมันกดคลิกซ้ายไม่ได้
ไม่ใช่อะไร
เนี่ยมันกดออฟกดปิดได้แต่กดเปิดเป็นออฟเกิดได้แล้ว
เอานี่ไง
มันบั๊กไหมอะ
บั๊ก <laughs> บั๊ก
อุบาทมาก
หยิบหมวกติดหัวไปด้วย
แล้วคุณ เดี๋ยว ต่อลองเข้าไปไหม
เข้าไปเฮ้ยขอดูชื่อมันก่อน
เดี๋ยวเขา จะดูกล้องให้
เฮ้ยตอนต้นเกมเอาของเข้าไปวางก่อนดิ
โอเค
ชอบทุกคนเข้าไปกี่คนก็ไม่รอด ดอนโดนัลด์สมิธ
โดโดสมิธ เดี๋ยวเขาเอาอันนี้ไปเทมเปอเรตไป
โดนัลด์ดัก
แล้วก็กล้อง ไป
เออเราลืมเอา temperate มาMANOIนายต้องเป็นคนหาห้องมันนะเฮ้ยโอ้โหเอาMANOIเป็นไงประตูรอเลย
ไม่เขาเป็นคนเปิดเอง
เอาเปิดแล้วโอ้โหตกใจหมด
<laughs> จะรอดไหมจะต่อ เขาไม่เอาไฟฉายมาแป๊บนึงไปเอาไฟฉายก่อน
อ่า โอซีแซถือจีซัดมาเลยเหรอ่ะเราเอาหนังสือทิ้งไว้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเอากล้องมาวางไว้ในบ้าน
เอาอะไรออกดี เอา GZ ออก ฉันไม่ต้องการ
จีซัดเดี๋ยวค่อย
กด G
เราเปิดประตูไปแล้วเวลานับแล้วนะเหลืออีก30วิอ่ะไม่น่าทันอะช่างมันเถอะ
ทิ้ง โอ้ my god ไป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 
30วิคือ safe zone อะ ที่มันไม่ล่าแน่ๆซึ่งมันก็คงไม่ล่าเลยหรอกถ้าล่าเลยนี่เองเป็นคนยังไง
เป็นคนยังไงมันเป็นผี
ยังไม่เคยมีใครเคยโดนเลยนะ
มันเป็นผีไม่ใช่คน
มันก็เคยเป็นคนมาก่อน อุณหภูมิต่ำกว่า10หรือ10 12อ่ะ12บอกเรา
15ขึ้นไปข้างบนดิ โอ้ยรถ
ตรวจข้างบนกันนะ
13อันนี้ปกติ ไป รีบไป รีบทำเวลา หาห้องที่มันอยู่ ซุกหัวนอนอยู่ที่ไหน
เวลาหมดแล้วล่ะ
กูจะไปทำลายรังมึง
โอ้โห
13 ปกติ
ขนมไข่มุกมากินได้ไหม นอกมันก็ละลาย
16 ปกติ
ต้องธรรมดา
ปกติไป
เดี๋ยวแค่ห้องฝั่งนู้นแหละ ไม่มีคัทเอาท์ตรงนี้น่าจะอยู่ข้างล่างไม่ก็ห้องลึกๆข้างล่างอะ
เกลียดเสียงปิดประตูอะ ถ้าเกมนี้นะเอาเสียงแอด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 มานะ
เสียง ปิดนะ
หลอนอะ
หลอน
เฮ้ย8
8ห้องนี้ใช่ไหม
7
ห้องนี้แหละ
ตรงนี้แหละ ตรงเด็กเนี่ยตรงเปเด็กเนี่ย
เดี๋ยวนะเราต้องเอาอะไรมา แป๊บนึง
ไปไหน อย่าทิ้งเราไว้
แป๊บนึงเราขอมาเอากล้องกัน
เขามีกล้องแล้ว
ไม่กล้องอัดวิดีโอนะ
ใช่ เดี๋ยว นี่ไง
เอามาทำอะไรอ่ะ
เอามาอันเดียว
คลิกขวาเปิดตอนถืออยู่
วางตรงไหนดีตรง
เดี๋ยวเรา วางไว้ริมห้องแล้วกันริมห้องน่าจะทำอะไรดี ตามหลักถ้ามันอยู่ในห้องอย่างเงี้ยถ้ามีตุ๊กตาโยนแล้วตุ๊กตาจะวิ่ง
ถ้าเขาวาง ฮะ อะไรนะ
เดี๋ยวค่อย
ตุ๊กตาอะไรวิ่ง
ตุ๊กตามันจะพุ่งไปเลยอ่ะ
คืออะไรอ่ะ
ก็คือมันจะขยับเองอ่ะ
อ๋อ โอ้ my god กล้องหล่น
กล้องมันวางไม่ได้ตรงนี้มันพื้นที่ต่างระดับไปวางบนเตียงก็ได้
เดี๋ยวขอลองดู ไม่สามารถใช้การได้ มืดเว้ย มองไม่เห็น วางแหละ กด ต่อมากดเปิดดิ ต่อ
อะไร
มากดเปิดดิ ทิ้งเขาไว้อีกแล้วว่าอะไรวะ
อีกซ้ายไง ก็เองนานน่ะเราก็เลยออกมาเก็บของ
ย่า ไฟกระพริบ
อะไร
ไฟกระพริบ
ดุจังแล้วเราเอา flashlight มาเลย
ไปเอาของเพิ่มก่อน
เออสลับกันเข้าแล้วก็ค่อยเข้าไปพร้อมกันคนที่ชอบทุกคนเข้าไปกี่คนก็ไม่รอด ถ้าเป็น Alone เข้าไปสองคนมันจะไม่ทำอะไรแต่ถ้าเข้าไปคนเดียวมันจะดุ
ต่อไปเปิดดิ
มาก
เขาเปิดกล้องไม่ได้แล้ว ติดบั๊กตลอดเลยอะ
ใช่เหรอ
เออ เปิดกล้องไม่ได้ อะไรวะเนี่ย ซื้อมาตั้งแพง นายเอาสมุดไปยัง
ไม่
งั้นเขาเอาไปนะ
เข้าใจคำว่าจนเปล่า อันนี้อะไรเนี่ยจูวีมันกระพริบไฟห้องไหนมาหน่อย
ห้องเปเด็กไง ห้องที่มัน ทำไมสมุดมัน
อู้อู้ไม่ต้องโทรมาไม่รับ
ใคร
ขายประกันมันโทรมาขายประกัน
โอ้โห ขายประกันให้เด็ก 14 ขวบเนี่ยนะ อุบาทจัง
ฉลาด
ประกันโทรมาเลยทีเดียว เทมโปเรตไม่ต้องใช้แล้วไร้สาระ
อุ้ยกราฟหนึ่งเนี่ยกราฟหนึ่งยาวโทรศัพท์อะกราฟหนึ่งเลย
ต่อไปเปิดกล้องยัง
เปิดแล้วปะ
ไม่ ยังไม่ได้เปิดกล้องบนเตียงอะไปเปิดดิ เดี๋ยวเขาจะทำให้มันกดเอง มันมีแบบเงาหลอนๆอยู่ข้างบนไหมอะไรอย่างเงี้ย มองจากหน้าต่างลงมา
มันโผล่มาเป็นเงาได้แต่โผล่มาจากหน้าต่างไม่น่ามีนะ
ไม่สมจริงเลยผีมันชอบทำอย่างเงี้ยไว้ในชีวิตจริงอะต่อไหมแล้ว
เออ
เดี๋ยวเขาทำให้ปรากฏ fuck you fuck you มันชื่ออะไรนะ fuck you
เออเพิ่งทำให้มันโกรธเลยเดี๋ยวเราตายไว
fuck you fuck you bitch you bitch you bitch ทำไมเขา you bitch อะ bitch มันต้องมาอยู่ใกล้ๆมันถึงจะได้ fuck you
อุ๊ EMF 4เลยอ่ะ
ต่อได้ยินเขาพูดไหมต่อไปเปิดกล้องนี่เปิดกล้อง
ได้ยินดิ
เปิดกล้อง
กล้องอยู่ไหนอยู่บนเตียง
นี่ เปิด fuck you
ก็กดคลิกซ้าย
fuck you นี่คือเปิดยัง เปิดแล้ว
ไปแล้ว ปิดไฟแล้วออกไปดูไอ้นี่กัน
เท่าไหร่ 4ออกไปแล้วเดี๋ยวเขาจะลองเรียกมาอีกที
สี่ ปิดไฟแล้วไปดู ghost orb ไปดู ghost orb ไปดู ghost orb กัน
fuck you fuck you fuck you คำหยาบเต็มแล้วก็จะตัดตืดตืดตืดโอ้โห สนุกแน่
จะตัดมันไม่ต้องไอ้นี่หรอก
ปล่อยไปเลย
ไม่ต้องเซ็นเซอร์หรอก ช่องอื่นเขาก็ไม่ได้เซ็นกัน โอ้ กราฟขึ้นบนภูเขา
มีไหม
ดูดิมี ghost orb ไหม
ไม่เห็นมีเลย
ลืมปิด UV อ่ะ แป๊บนึง ดูสักพักหนึ่งอ่ะ
ปิด UV ก็ไม่เห็นอะไรอ่ะ
ต้องเปิด
มันจะเป็นแบบหิ่งห้อยอ่ะ
ครับ เราว่ามุมมันหน่อยไม่ค่อยดีเราว่าเอามุมเราหนึ่งอ่ะเฮ้ยกดผิด เออมุมเนี้ย รอสักพักหนึ่งอ่ะถ้าเห็นก้อนขาวๆกลมๆก็ชัดเจนถ้าไม่เห็นก็ไม่มี
ไม่เห็นเลย ดูกราฟดิ กราฟแบบนิ่งมากอ่ะต้องมีคนไปกระตุ้นอ่ะ
<laughs> คนไปการ์ตูนไปด่ามันอ่ะ
Just die Where are you going Fuck you Fuck you ตอนเห็นเขาพูดนะได้ยินเขาพูดปะ
ไม่มีออฟ มันมีการกดคุยสองแบบเกมเนี้ยกด B คือคุยแบบได้ยินทั้งโลกกับกด V คือได้ยินแค่รอบบริเวณอ่ะ
กด B เหรอ
กด B คือคุยได้ยินหมดเลย
B หรือว่า D D
B B B
D dog หรือว่า B boy
B boy
อยู่ไหนวะอ๋อ
เควสแต่ละอย่างนี่ก็โคตร
B fuck you fuck you bitch just die กด B ง่ายกว่าวะ ได้ยินทั้งโลก
แต่ว่า B มันน่าจะได้ยินแค่คนด้วยกัน เขาอาจจะเป็นการใช้วิทยุเดานะไม่รู้
หรอ เขาเห็นคนใช้ก็กด B กันนะ
แป๊บนึงนะ
fuck you
ตั้งแต่เริ่มมามันให้ข้อมูลอะไรบ้างยังเนี่ย
มัน อย่าง
อีนี่
ดอลลาร์สมิธ
มาหน่อยเข้าไปคุยกับมันหน่อย
ดอเนลสมิธดอเนลสมิธดอเนลสมิธ
ดอนนัลไม่ใช่เหรอ
โดนัลด์สมิธ
นายต้องเข้าไปคุยกับมันอะ เดี๋ยวเราเข้าไปด้วยเพราะอันนี้มันชอบหมด
โอ้โอ้โอ้
เอาหมดเลย มันตัดไฟเหรอ
มัน ไม่มันแค่กระพริบ
ไม่ใช่ตัด
มันใช่ห้องน้ำจริงๆหรือเปล่า
จริงดิถ้าห้าก็ใช่แล้วอะ
โอเค
ต่ำกว่า10ก็ได้แล้ว
ปิดไฟปะต่อ โอ้ my god
ปิดแล้วนี่ ถ้าไม่มีออฟเราขอเปิดไฟ
โอ้ fuck you fuck you
นี่เปิดไฟเหมือนไม่ได้เปิดเลยอ๋อมัน
เขาว่ากด B อ่ะเป็นการเรียกมันเว้ย fuck you Donald Smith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 
เอ้ยไฟ
Give us a sign Give us a sign Give us a sign
ทำไมดูเป็นคนเงียบ
มันเป็นเฉดหรือเปล่าวะ
ๆเพจ GI ใช่ไหม
Give us a sign เดี๋ยวต่อเราอยู่ในห้องนี้คนเดียวดิ เอาไป
เราว่าก็อาจจะจริงนะ นายอาจจะต้องออกจากบ้านเลยนะ MANOI
โอเคแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเขาไปเอา
มือเราไม่ค่อยว่างเลยอุ๊ย ปิดเหรออย่าปิดดิ
เขาไม่ได้เดี๋ยวเขาลองดูดิ
รออะไร
ไม่มี
อุ๊ยเฮ้ยมันจับประตูมาหน่อยส่องส่อง จับหลายรอบด้วยถูเลยแหละ จับอีกแล้ว
เขาเป็นคนเปิดเกิดกดเอง ไม่เห็นเลย
ไม่ เสียงว่าเมื่อกี้มันไม่น่าใช่นะเสียงระดับ เสียงคนเปิดกับผีเปิดมันไม่เหมือนกัน ไม่มีเหรอเอามาให้เราดูหน่อยดิ
ไม่เห็นเลยจริงๆ โอ้ย
เออมันมี fingerprint
จริงเหรอ
เราใช้รูปถ่ายแล้วในรูปมันบอกว่ามี fingerprint ก็ได้แล้วแหละ
อีไฟฉายอุบาทออกไป อ้าย
เฮ้ยใครปิด
เขาไม่ได้ปิดเขายังไม่ได้กดเลย มันมาแล้ว
มันนั่นแหละเออเหลือแค่คนเดียว
เดี๋ยวออกไปก่อนออกไปก่อน เดี๋ยวมันเหมือนจะ
ออกมาเขียนว่า fingerprint ถ้ามีโอกาสเป็นเฉดก็เดาไปก่อนฟิลิปเวด ไม่มีโอกาสเป็นเฉดฮะ ดูขี้อายมากเลยเวดบินทะลุกำแพง
เหรอ
Poltergeist ชอบจับของ Banshee เล็งคนคนเดียววาลาล่า Revenant วาลาล่าวิ่งไวมั้ง
โอ้โหต่อดูกราฟดิ
ฮะ โกรธเหรอทำไมอยู่นอกบ้านแล้วโกรธอ่ะเราอ่ะ
โอ้โห ปิดไฟกันสนุกเลยไม่มี ghost orb ทุกคน ไม่มี ghost orb
ไม่มี ขอดูก่อนถ้ามีกดออฟมีโอกาสตัวอะไรบ้างจะได้ตัด Poltergeist ถ้างั้นก็ไม่ใช่ Poltergeist แล้วล่ะ
ไม่มี ghost orb
Revenant Spirit Wraith Banshee ขอดูก่อนว่า Banshee ต้องการอะไร Banshee ต้องการ EMF 5 EMF ก็ไม่ดังเลย Freezing ก็ไม่ freeze
ต่อไปกวนตีนมันอีกรอบนี้เผื่อมันจะโกรธ มันดูเหมือนไม่ค่อยโกรธเลยอะเหมือนมันเป็นผีสงบอะจินหรือเปล่า
เดี๋ยวเอาไม้กางเขนไปเพิ่ม จินมันชอบแสงสว่าง
ไม่มีจินด้วยไม่มี Poltergeist เหรอแบนไม่แน่ใจ
Poltergeist ไม่ใช่อะเพราะมันไม่มี Ghost Orb
เหลืออะไรอะสปิริตกับ Wraith ใช่ไหม
เหลือสามตัวมั้ง Spirit
Wraith Banshee
Wraith แล้วก็อะไรอีก
งั้นต่อลองเข้าไปคนเดียวดิ
Banshee ด้วย แต่มันก็ยังไงมันก็ชอบทุกคนอยู่แล้วนะมันไม่ได้แบบ
อ๋อแปลว่าก็
ไม่ใช่ตัวเท่านั้น เข้าไปกี่คนมันก็ควรจะตอบ
ไม่ใช่ Banshee
แต่มันเล่นลิ้น แต่ถามไปเรื่อยๆบางตัวมันก็เล่นลิ้นอ่ะไม่ยอมตอบต้องแบบ ถามซ้ำๆซ้ำๆไปมันถึงจะตอบ
ไปไปไปเข้ากัน
ว่าแต่นายโยนอันนี้ไว้ไหนอะ Spirit Box อะ
อยู่ข้างบนเสียงในเกมคือแบบว่า เหมือนฝนตก
เสียงลมเปล่า
เขาว่าเกมนี้ก็สนุกดี ผีมันชอบกวนตีน
มันหลอน
มันไม่หลอนเว้ยมันผีมันกวนตีนน่ารำคาญ
ๆกวนดี
มันกวนมากอ่ะมันชอบปิดไฟได้เนี่ยนี่ปิดไฟได้ละ อีน่ารำคาญ
เหยียบเกลือ UV หายเหยียบสองอันเลย มันเอา UV กับนายปะส่องดิ อุ้ยอุ้ยมันโอ้จริงอะ <laughs> มันอยู่กับเราเนี่ย
โอ้ my god ต่อ
มันเดินมาหาเราเลย อู้แห่ใส่ด้วย
โอ้
โอ
โอ้้กูกรีดลั่นบ้านเลย
เมื่อกี้เปิดไฟอยู่ปะ
เขามันกำลังเดินไปหาต่อแล้วเขาก็เห็นมันด้วย
200เท้านี่มีแล้วครับสรุปไม่มีใช่ไหม
แปลว่ามันเป็นแบนชี มันเล่นต่อ
เดาไว้ก่อน
มันเล่นต่อไง
ออกไปดูที่รถดีว่ากราฟขึ้นเท่าไหร่
แต่เมื่อกี้มันยังไม่ฆ่าต่อเพราะว่า
ผมต้องถ่ายรูปติด ไม่ค่าเมื่อกี้มันแค่หลอกเข้าเฟสหลอก
อ๋อเหรอ
มันมีเฟสหลอกกับเฟสล่าหลอกก็คือจะแบบ
มันเลอใส่อ่ะต่อน่าเกลียดมากอ่ะ
เลอใส่แล้วก็แห่ด้วยแห่ใส่เรา
แฮ่เขาได้ยินด้วย
โอ้จีสัต
มันปิดประตู
มันเดินมาหาเราแบบเราจะขาดใจตายอยู่มุมห้อง10เหรอ10
10เลย แบนชีหรือเปล่าวะ
โอ้
ต่อนั้นงั้นนายกินยาไปเลยต่อ งั้นเขาไม่กิน
ก็ควรจะกินทั้งคู่นะ
เอากินทั้งคู่เลยก็ได้
เดี๋ยวนะเราก็ยังไม่รู้อะไรอยู่ดีไอ้นี่มัน เล่นตัว
ไม่มี ghost orb อะเท่าที่รู้ บัญชีเปล่าต่อต้องคือต้องลงเข้าไปคนเดียวอะ
ไม่นะมันยังไงก็ได้อะมันไม่เกี่ยวเข้าคนเดียวกี่คน
เอาเหรอ
เพราะมันก็ไม่ใช่ไม่มีโอกาสที่ชอบคนเดียวด้วยเพราะไอ้สมุดมันก็บอกอยู่ว่า
ต่อในถ่ายรูปติดด้วยเหรอเอาเป็นหน้าปกได้
ชอบทุกคน ติดดี
เดี๋ยวเขา ผีสุด ชื่อคลิปคือผีสุดเลอ เออ เลอใส่หู
ผีมารยาทน้อยเหรอ <chuckles> ไม่ได้
แล้วก็ผีมารยาทน้อย แล้วคือเมื่อกี้อ่ะมันโทรศัพท์พร้อมกันอ่ะ คือมันโหดมาก มันมาพร้อมกันทีเดียวอ่ะ
คือแบบแห่แห่เสร็จพอแห่เสร็จโทรมาเลยอ่ะอยากคุยด้วยขนาดนั้นเลยเหรอ
มันเป็น FC ต่อหรือเปล่า
FC อะไร
ซีแบบเออ หรือเป็นเบคอน วิญญาณเบคอนแค้น
FC FC แบบ
มันเหมือนเบคอน
เวอร์ชันดุ
นิสัยเหมือนเบคอนเลย เลอใส่อ่ะ แบบเข้ามาข้างหลังก็เลอใส่อ่ะ เออ
โหดเกิน
ต่อ แล้วก็จับต่อ จักรจี้ต่อ
แป๊บนึงเราควรจะทำอะไรมันดีไม่มีโอกาสเป็นยูเลใช่ไหมไม่มี
เขาว่าแบนชี
ไปด้วยกันอีกรอบไหมอาจจะโดนแห่อีกรอบนึง
เขาเอาอันนี้ไปดีกว่า
เดี๋ยวเราต้องส่องลายนิ้วมือใหม่ ไม่รู้เอาไม่ดิลายนิ้วมือมีอยู่แล้วนี่
อ๋อ เขาเอาบุ๊กไปวางอ่ะ ไป
อ้าวหนังสือยังไม่ได้ไปวางอีกเหรอ
เออ ยังไม่ได้วางเลย
โอ้ยนึกว่าวางมาแล้ว
กลัวมันหลอกอ่ะ มันดู มันหลอกแล้วมันน่ากลัวมาก
อ่ะมันอาจจะเอาอีกรอบนึงนะ
งั้นต่อแล้วเตรียมกล้องไว้เลย
ไม่ถ่ายไปแล้วถ่ายไปอีกเปลืองอะเราก็เก็บไว้ถ่ายอีกนะ ถ้ารอบที่สองมันหลอกแล้วมันเดินมาหาเราอีกก็
เสียตาย
ไม่ต้องถาม
เปิดไฟอีโง่
มันเหยียบเกลือแล้ว อยู่ข้างๆมันหน่อยเนี่ยเรา
F กด F วางเหรอ
เออกด F
กดไม่ติด โอเค
ย่อดิ เราอยู่ด้วยกันเนี่ยแหละ เฮ้ยเฮ้ยล้า
ไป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 
โอ้โหหน่อยซ่อนไม่ทันแล้วอ่ะ อุ้ยอุ้ยมาหน่อย มาหน่อยตายเหรอ มาหน่อย
เขาตาย มาเดินมาหาเขา
เฮ้ยไม่ได้คิด มันเราเห็นมันเดินออกมาจากห้องน้ำ
จริงเหรอ
เออ
เออ เขาตายเลย ดูศพเขาดิ
โอ้รถหายไปหมดเปลือกเลยอ่ะ
เขาไปซ่อนในห้องน้ำเว้ย
กล้องเรา
แล้วเขาก็นึกไม่นึกว่ามันจะมาเดินมาทางนี้
ไม่เราเห็นมันเดินออกมาจากห้องน้ำเลย
เขาเดินเข้าไปเลยอะ
กระปุกหนึ่ง
แล้วต่ออยู่ไหนตอนนั้นอะ
ตอนนั้นเราอยู่ตรงทางเดิน ทางตรงบันไดแล้วอ่ะกะจะวิ่งวนรอบบ้านแล้วเพราะคิดว่าหลบไม่น่าทันอ่ะ เพราะแบบเนี้ยหลบที่หลบน้อย
เขาเป็นผีแล้ว
กล้องหมดละ ได้ดูดิมันเขียนหนังสือหรือเปล่า เราจะเห็นวิญญาณมาหน่อยไหม
อีผีหน้าโง่มันไม่กด เห็นวิญญาณเราด้วยเหรอ
ไม่เห็นไม่เห็น
น่าเกลียดมาก
เราไม่รู้จะทำอะไรกับมันได้อีก เข้าไปฮันเลยอ่ะไม้กางเขนไม่ช่วยเลย เดี๋ยวบอกแล้วพังหมดแล้วไม้กางเขน
ไม้กางเขนหายไปแล้ว
วัน ในอยู่ไหนเนี่ยตรงเนี้ย
เขาอยู่ตอน
ไม้กางเขนแตกปะ ดูให้หน่อยไม้กางเขนพังกี่อัน
หรือว่ามันเป็นผีที่เดินได้วะ เพราะมันเหยียบหมดเลย
ส่วนใหญ่ Wraith ไม่ค่อยเดิน ถ้างั้นก็ไม่น่าใช่ Wraith ไม่ใช่ Poltergeist ด้วย
ไม่มันก็เขนไม่ช่วย มันก็เขนไม่ช่วยแปลว่าเป็น Revenant หรือเปล่า
Revenant
เออเลย
Revenant มันจะโดนไม้กางเขนระยะไกลกว่าเพื่อนเลยไม่ใช่เหรอ
ก็
แป๊บนึงอาจจะจำผิด
เบคอนบอกพ่อบอกว่า Revenant ไม่สามารถใช้ไม้กางเขนได้ มันเลอใส่นะมันแบบมันเดินเข้ามาหาเขาอะมันแบบเสียงแบบตึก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 แล้วเขานึกว่าเขาจะไปแอบในห้องน้ำอะแต่มันดันออกมาในห้องน้ำทุเรศ ต่อไม่เตือนเราเลย
เราไม่รู้เราจะไปรู้ไหมแล้วก็เมื่อกี้เราก็ตะโกนบอกแล้วมันหันมันหัน
เขาก็รีบออกจากห้องเลยแล้วก็ปิดประตูใส่หน้ามันแต่มันดันออกมาจากห้องน้ำ
ไม่มันเดินทะลุประตูได้ผีอ่ะเองก็เดินทะลุได้
โอ้ my god
เราไม่รู้เราจะหาอะไรมันได้อีก
มีเขาเห็นรอยอะไรบางอย่าง
รอยอะไร
ไม่มีหน้าตัวเอง แบบ ผีนี่เปิดปิดไฟเล่นได้ไหม ทำไมเราไม่มีพลัง
ได้ เออMANOI เราแต่สำหรับMANOIเราว่าไม่ได้เราลองเข้าไปดูแล้วกัน อยากลองเข้าไปครั้งสุดท้ายอ่ะเพราะว่ายังไงก็ไม่มันก็ไม่ให้ข้อมูลเลยอะอยากลองเข้าไปดูอุณหภูมิในห้องน้ำว่าเท่าไหร่
มันอยู่ในห้องน้ำเหรอตกลง
คือเราไม่มั่นใจอ่ะเพราะตอนที่เราเห็นคือเห็นมันเดินมาจากห้องน้ำ
หน้ากระจกแตกเลยอะแล้วไปปิดประตูเล่นอีกละ
กระจกแตกแล้ว เราเปิด โอ้โทรมาด้วย เจ๋ง
ต่อเลยถ่ายศพเราดิ
Are you here?
เดี๋ยวเขา
Where are you?
จะปกป้องต่อเอง
อยากกระพริบไฟ Where are you?
โดนฆ่าครั้งแรก
Are you here?
มันอยู่ในห้องน้ำป่ะ
ไม่ไม่อยู่
เขาได้ยินเสียงมันเดิน
อ่ะสุดท้าย
แล้วมันก็ฆ่าเขา
เราเดิน
เมื่อกี้เขาตก
Are you here?
You here?
Stop flicking the light.
Flicking the light.
ฮัลโหล
Hello
Flicker ไม่ใช่ flicking Where are you?
Flicker
Are you here?
Where are you here?
I try
Up you
get out of here.
get
Goodbye.
ผีมาโยนของได้นี่นาสนใจไหม
มาหน่อยเหรอ
เออต่อ
อืม
มานี่เร็ว
อะไร
มานี่เร็ว
เราว่ามันไม่ไหวอ่ะ ไม่ให้อะไรเลย
ต่อมานี่เร็วอยู่ไหน
อยู่ในรถ
เขาก็เดินเขาเลยเดินไปหา
มีลายนิ้วมือ เดี๋ยวดูก่อนเราต้องการอะไรไม่ freezing ขอดูก่อนถ้า freeze ตัดอะไรได้บ้างไม่ใช่ Wraith แล้วก็ไม่ใช่ Banshee ด้วย แล้วก็ไม่ใช่ Poltergeist ไม่ใช่ Wraith ไม่ใช่ Banshee ไม่ใช่ Poltergeist Spirit กับ Revenant สองตัวละ
เขาโดนมันฆ่าเลยนะต่อต้องให้ตอบให้ถูกต่อนะไม่เห็นแป๊บซี่ที่ลอยได้
มาหน่อยเราเดาว่าเป็น Revenant แล้วกัน เพราะเราเดาว่ามันน่าจะวิ่งไวอ่ะ
โอ
เพราะ
้
วิ่งไวจนทำให้เราคิดว่ามันออกมาจากห้องน้ำได้เลย ไม่อยู่ ไม่ไหว ใครถือกระป๋องโค้กเอ้ยกระป๋องโค้กโผล่มาจากไหนไม่รู้ เฮ้ยแล้วกิ้งด้วยไม่หยุดลอย
เขาว่า Revenant เขาบอกอยู่แล้วว่า Revenant
แต่วันนั้นเหรอ
Spirit
สปิริต
โอ้มันสปิริตมันเป็นผีอะไรนะ
มันเป็นผีที่ ธรรมดาสุดไม่มีอะไรพิเศษเลย
เอาแล้วมันฆ่าเราเหมือนแบบผีโหดอะอะไรเนี่ย
โอ้โหแต่เราได้ตังค์จากอย่างอื่น80แต่ว่าน้อยไม่น่าได้ตังค์ว่าน้อยตายยิงรวดเลยไหม
ก็สำ หรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะชอบอย่าลืมกดไลค์กด
โอเค
sub ให้ด้วยนะฮะ อย่าลืมกระทืบซ้ายเพราะว่าผมตายนะฮะต่อทิ้ง
ตายให้
ต่อทิ้งกู
ไม่ได้ทิ้ง
ไม่บอกเลยว่าผีมันมาจากไหนห้องน้ำก็ไม่บอก
ไม่มันตามหลักมันจะเกิดแค่เฉพาะที่ห้องมันอยู่นะ
お前はもう死んでいる。